เสกโลโซ ประกาศกร้าวกลางเวทีถึงทักษิณลั่นคำพูดผมจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่นอน เป็นคลิปที่ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ เมื่อล่าสุด เสกโลโซ ได้ออกมาพูดกลางเวทีระบุว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ผมจะพูดมันจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันพรุ่งนี้ ผมจะร้องเพลงกับคุณทักษิณชินวัตรเขาจะกลับมาในวันที่ 10 สิงหาคมนี้เพื่อนเต้นไม่ค่อยชอบให้พูดแบบนี้เท่าไหร่หรอก แต่ขอพูดในฐานะคนที่มีหัวใจประชาธิปไตย คนที่มีหัวใจประชาธิปไตยจะพูดอะไรก็ได้ครับ เพลงนี้ชื่อว่า นานเท่าไรก็รอก่อนจะร้องเพลงดังกล่าวให้แฟนๆได้ฟังกัน หลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ทางฝั่งนายทักษิณชินวัตร ก็ได้ออกมาทวีตข้อความถึงเสกโลโซโดยระบุว่า ขอบคุณเสกมากที่ร้องเพลงนานเท่าไรก็รอให้ผม คอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ดไม่ว่างเชิญผมแจมได้นะ